ZeP73 The Return of the Rising Sun การฟื้นคืนเชิงอนุรักษ์ของญี่ปุ่น พวกเขาเรียกเธอว่าสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนแปลง ผู้นำหญิงคนแรกของญี่ปุ่น ปรากฏตัวราวกับเสียงฟ้าผ่าใต้ดวงอาทิตย์สีแดง แต่ถ้าเธอไม่ได้ทำลายขนบธรรมเนียม เธอกำลังรื้อฟื้นมันกลับมา ที่โตเกียว ชื่อใหม่กำลังลอยขึ้นใต้แสงอาทิตย์สีแดง Sanae Takaichi นักอนุรักษ์นิยมและชาตินิยมวัย 64 ปี กลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของญี่ปุ่น เธอเป็นผู้ชื่นชมอย่างเปิดเผยต่อมาร์กาเร็ต ทัตเชอร์ สตรีเหล็กแห่งตะวันตก ทากาอิชิแสดงถึงวินัยความเชื่อมั่นและการควบคุม เธอขึ้นสู่อำนาจท่ามกลางวิกฤตทั้งเศรษฐกิจ ประชากร และภูมิรัฐศาสตร์ เงินเฟ้อยังคงอยู่ ประชากรลดลง และพันธมิตรกับสหรัฐ ซึ่งยังเป็นเสาหลักของนโยบายต่างประเทศของญี่ปุ่น ตอนนี้กำลังทดสอบขอบเขตของอธิปไตยอย่างแท้จริง การขึ้นสู่อำนาจของทากาอิชิคือการหันหลังให้กับความชะงักงันเสรีนิยมหลายทศวรรษ เธอสืบทอดวิสัยทัศน์ของ Shinzo Abe สถาปนิกแห่งชาตินิยมยุคใหม่ของญี่ปุ่น ถูกลอบสังหาร รัฐบาลของเธอร่วมมือกับพรรคแห่งนวัตกรรมญี่ปุ่น แม้แต่พันธมิตรที่เปราะบางไม่มีเสียงข้างมาก แต่แข็งแกร่งพอจะเขย่าความเงียบของประเทศ เธอปฏิเสธการสำนึกผิดต่ออดีตสงครามของญี่ปุ่น เรียกมันว่าการบิดเบือนทางประวัติศาสตร์ สมาชิกภาคภูมิของ Nippon Kaigi เธอพยายามเขียนความทรงจำของชาติขึ้นใหม่ ไม่ใช่ด้วยการปฏิเสธ แต่ด้วยความมั่นใจ แผนของเธอชัดเจน เพิ่มงบกลาโหมเป็น 2% ของ GDP ภายในปี 2026 เสริมสร้างพันธมิตรกับวอชิงตัน และเปิดการเจรจาอย่างระมัดระวังกับปักกิ่ง การเต้นรำที่ละเอียดอ่อนระหว่างความภักดีและการอยู่รอด ในประเด็นแรงงานต่างชาติ เธอชัดเจน เธอยอมรับว่าญี่ปุ่นต้องการแรงงานต่างชาติ แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุม กระทรวงใหม่จะถูกจัดตั้งเพื่อบริหารการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นระเบียบ เข้มงวดต่อวีซ่า การถือครองทรัพย์สิน และระบบยืนยันตัวเอง ญี่ปุ่น เธอกล่าวต้องรักษาแก่นแท้ของตนเอง ก่อนที่จะหลอมละลายไปกับโลกาภิวัตน์เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองพรรคเสรีประชาธิปไตยไม่สามารถปกครองประเทศได้เพียงลำพัง รัฐสภาญี่ปุ่นแตกแยกความแน่นอนเก่ากำลังสลาย แต่ความวุ่นวายนั้นเกิดความเชื่อมั่นใหม่ ว่าชาติแห่งความเงียบอาจพูดได้อีกครั้งในภาษาของอำนาจ ทากาอิชิจะสามารถนำญี่ปุ่นกลับคืนสู่การแข่งขันได้หรือไม่ คำถามยังคงอยู่ ญี่ปุ่นจะปลุกอัตราเกิดได้อย่างไร เพื่อรักษาเส้นทางแห่งอธิปไตยที่เธอต้องสู้เพื่อปกป้อง และนี่คือ The Zircon Show กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ